สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้พามาหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ หาเห็ดเนาะค่ะเนาะ พาลูกชายมาหาเห็ดกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็ดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นะคะ มื้อนี้ก็เอากรรไกรมาเนาะค่ะเนาะ กรรไกรมาตัด Tomyum mitä teet ลูก นี่นะคะ พากันมาเก็บเนาะค่ะเนาะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ หลาย สวยเลือกได้นะคะ เอาเฉพาะสวยๆ เอาเฉพาะสวยๆ นะคะ ซุปปิโลนะคะ ดอกสวยๆ นะคะ Tomyum, mitä teet? Saako mitä? Mikä Jack sä? No, joo, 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 joo. Hyvä. On kaikki kiltti. Hienoa.
Mun pitää yrittää ottaa kans kuva, mä laitan Facebookiin. Odota siinä. Odota siinä.